สวัสดีนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 10 เดือน 10 เลยนะครับ วันนี้ วันที่ 10 ตุลาคม 2564 ครับ สวัสดีกับเหลาหลังเกมนะครับ อย่างที่ได้เรียนกล่าวไว้ในเหลาก่อนเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคู่ระหว่างอังกฤษไปเยือนอันดอร์ราเนี่ย ก็คือแบบว่า ยิ่งกว่าเทพนะครับ โอ้โหทำนายทั้งผลการแข่งขันแล้วก็ทำนายทั้งสกอร์ที่เรียกได้ว่าแม่นยำกันขนาดนี้นะครับ อยู่กับเหลา หลังเกมนะครับ วันนี้กับเหลาร้อยหลานะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าโดนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ กับเพจเหลาร้อยหลานะครับ แล้วก็ช่องทางของ YouTube Channel ครับ มีบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้นะครับ ข้อมูลแน่นๆเนื้อๆแบบนี้นะครับ กับ ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลาเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เหลาหลังเกมนะครับมาคุยเรื่องของเกมที่อังกฤษนะครับไปเยือนทางด้านของอันดอร่าเป็น FIFA Qualify นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม I นะครับ อังกฤษนะครับไปเยือนแล้วก็เป็นงานที่ไม่ยากมากนะครับ แล้วก็ได้ทางของซิดเวลนะครับ ที่ เรียกมาติดทีมชาตินะครับ ทำประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ ลูกที่ 2 ได้จากซาก้านะครับ ดาวรุ่งจากอาร์เซนอล แอสซิสต์โดยโฟเดนนะครับ ที่เหลือก็จะมีเรื่องของ กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ แล้วก็ได้ใบเหลืองกันไปฝั่งละใบ2ใบนะครับ หมดครึ่งแรก สกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับ เกมก็จะอืดๆนิดนึงนะครับ คนที่ลุ้นอังกฤษก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับ ในครึ่งแรกเห็นฟอร์มแล้วก็ยังอืดๆอยู่นะครับ พอมาครึ่งหลังนะครับ เบิกลงด้วยอับราฮัมนะครับ ลูกที่ 3 แล้วก็เป็นเจวอร์ดพลาสนะครับ เป็นคนอาสายิงลูกโทษนะครับ แต่ยิงไปติดเซฟนะครับ แล้วก็มาซ้ำเข้าประตูได้นะครับ แล้วก็ทางอังกฤษนะครับเซาเกตนะครับ เปลี่ยนตัวทางด้านของกิลิชนะครับ ลงมา พร้อมกับเมสันเมาส์นะครับ แล้วก็เป็นกิลิชครับทำประตูปิดท้ายอังกฤษเอาชนะทางด้านของอันดอร่าไปได้นะครับ ที่ 5-0 การ ต่อรองของเอเชียนแฮนดิแคปอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งนะครับ ก็คือพอได้ลูกที่ 4 ได้จุดโทษเนี่ยก็ รถพระป่าครับดีใจกันแล้วนะครับ แล้วก็พอได้ลูกที่5นี่ปิดไฟนอนเลยนะครับ ไม่ดูจนจบนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้พระป่าเข้าวัดได้นะครับ ผมมีหลักฐานนะครับว่าผมเนี่ย พูดไว้ว่ายังไงนะครับ
เหลากันก่อนนะครับสำหรับเหลาก่อนเกมก็ได้วิเคราะห์ไว้ว่านะครับ
นี่นะครับเหลาก่อนเกมนะครับ
วันนี้นะครับ อังกฤษความพร้อมได้พักมานะครับ แล้วก็อันดอร่าที่ขาดตัวหลักไปเยอะขนาดนี้เนี่ย
น่าจะเป็นอังกฤษนะครับที่ได้รับชัยชนะไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับวันนี้แต่สกอร์เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือผมมองไว้ว่าอังกฤษเนี่ยอาจจะชนะขาดลอยนะครับแล้วก็อาจจะชนะได้ถึง5-0นะครับ วันนี้เหลาก่อนเกมนะครับให้อังกฤษครับชนะที่5-0เราต่อไปที่อังกฤษ นี่นะครับผม กล่าวไว้ที่เหลาก่อนเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้อีกเช่นเคยครับก็มีการเหลาเหมือนเดิมนะครับก่อนเกมวันนี้ให้2คู่นะครับเป็นทางด้านของยูฟ่าเนชั่นลีกครับติดตามได้ทางเพจเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ช่องทางของ YouTube Channel เหลาร้อยหลาเช่นเดียวกันครับถ้าชอบถ้าใช่ถ้าโดนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับช่องทางของ YouTube Channel ก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้เหลาหลังเกมนะครับขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับก็จะมาเหลาทั้ง2คู่ที่เหลาก่อนเกมให้ไปนะครับว่าบทสรุปนะครับเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ